สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูผัดผักบุ้งปลากระป๋อง ช่วงนี้เศรษฐกิจย่ำแย่โควิดระบาดเจ๊อยู่บ้านก็ขอทำเมนูที่วัตถุดิบเหลือๆในครัวดีกว่าค่ะ ผักบุ้งกำหนึ่งมีปลากระป๋องสัก2กระป๋องก็รวมๆกันก็อิ่มได้และใครที่อยากทานแล้วไปเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้แล้วลงมือทำตามกันได้เลย เริ่มที่ขั้นตอนแรกใส่กระเทียมลงไปนำลงไปโขลกเลยค่ะ โขลกให้แหลกดีเลย เมื่อโขลกจนแหลกดีแล้วนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปใส่พริกแดงจินดาค่ะโขลกเช่นกันเลยโขลกไปเรื่อยๆจนหมดดี เมื่อโขลกจนแหลกดีแล้วนำไปพักไว้ก่อนนะคะต่อไปนำผักบุ้งที่ล้างทำความสะอาดแล้วมาหั่นค่ะ หั่นให้หมดเลย เมื่อเสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อน ต่อไปตั้งกระทะเทน้ำมันลงไปรอให้น้ำมันเริ่มร้อนใส่กระเทียมลงไปผัดค่ะผัดให้กระเทียมของเราส่งกลิ่นหอมได้เลย เมื่อหอมแล้วใส่ผักบุ้งลงไปผัดเล็กน้อย ตามด้วยพริกแดงจินดาโขลกเต้าเจี้ยว น้ำปลา ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วดำ ผัดต่อได้เลยค่ะผัดจนเข้ากันดีเลยนะคะกลิ่นหอมมากน่าทานสุดๆเอาล่ะเมื่อส่วนผสมเข้ากันแล้วใส่ปลากระป๋องของเราลงไปผัดต่ออีกเล็กน้อยให้เข้ากันได้เลยผัดให้หมดเมนูง่ายๆไม่กี่ขั้นตอนก็ได้ทานแล้วล่ะค่ะเมื่อเสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อน ต่อไปเทน้ำปลาลงไป ตามด้วยพริกแดงจินดาซอยกระเทียมซอย น้ำตาลทราย คนได้เลยค่ะคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเอาให้ทานคู่กับผัดปลากระป๋องคือดีสุด เมื่อเข้ากันดีแล้วนำไปเตรียมจัดเสิร์ฟได้เลยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูผัดผักบุ้งปลากระป๋อง เมนูนี้คือดีมากง่ายวัตถุดิบน้อยผักบุ้งนิ่มๆปลากระป๋องเนื้อฉ่ำๆเข้ากันสุดเอาล่ะพูดมาแบบนี้แล้วก็อย่าลืมไปถ่ายรูปแล้วมาอวดเจ๊กันด้วยนะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ